ดูดูดูว้าย Tulen ผม เจ็บสองว้าวเกินไปเกินไป สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่กับช่อง klui FM กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้เราอยู่ในเกม อาร์ โอ วี นะครับผมวันนี้แบบว่าเรายังไม่ได้เปิดคลิปแบบว่าแบบกวนตีนกวนตีนนะครับผมแบบคิดไม่ออกว่าเราจะเล่นตัวอะไรดีนะครับผมเราจะคอสเพลย์เป็นตัวอะไรดีนะครับผมในเกม อาร์ โอ วี อะไรเงี้ยนะครับผมก็คือในคลิปวันนี้เดี๋ยวผมจะมาลง rank นั่นเองนะครับผมกับตัวละคร นาครอสของผมนั่นเองนะครับผมคนดูครับผม จากวันสองวันที่แล้วนะครับผมผมก็ได้ไต่ขึ้นมา rank Commander V แล้วครับผมตอนนี้นั่นเองนะครับผมด้วยการมี เอฟ ซี คนดูมาแบกใน stream นั่นเองนะฮะผมใครที่อยากจะมาแบกผมใน stream ก็มาแบกได้นะฮะผมแบกไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรครับผมผมไก่เองครับอืมก็เดี๋ยวเราจะกดไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลง rank solo rank เลยละกันนะครับผมอืมไปหาทีมเอาข้างหน้าครับผมว่าเจอใครหรือเปล่าไม่รู้ครับผมโอเคตอนนี้เราได้นาคอสมาแล้วครับผมนาคอสนี่คือแบบ skin อย่างเฟี้ยว โคตรเท่ skin นี้โคตรเฟี้ยวนะครับผมแต่พอแบบโชว์เสร็จก็กลายเป็นแบบ skin มันลึกกึกกึ๋ยธรรมดาอีกแล้วนะครับผมก็ใครที่อยากจะแบก rank ผมก็ตามมาแบก rank ผมได้ในที่เพจ Facebook นะครับผมแล้วก็ stream ใน TikTok พร้อมไป กับ Facebook เลยนะครับผมอ่านอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันเลยว่านาคอสผมจะแบบ จะตึงแค่ไหนเกมเริ่มแล้วครับผมตอนนี้ ขอแค่ไม่ lag นะตอนนี้คือแบบถ้าไม่ lag นี่คือไหวชิวนะครับผมคือคลิปที่แล้วที่ผมแบบคอสเพย์เพนด้าไปนี่คือแบบว่า lag จัดๆนะฮะผมเน็ตก็ ping นะครับผมแต่ตอนนี้เน็ตไม่ ping แล้วก็ไม่ lag ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นค่อนข้างที่จะแจ๋วนิดนึงแจ๋ว ผมว่าผมต้องแบกแน่ในเกมนี้อืมต้องแบกให้ได้แหละครับผม ผมไม่รู้ว่าผมจะไต่ขึ้นคอนไปได้นะไหมนะครับผมผมเอาง่ายๆคือตั้งแต่ผมเล่น อาร์ โอ วี มาผมยังไม่เคยขึ้นคอนเลยนะครับผมใครที่อยากจะมาแบก rank ผมนะ
จานได้ยินผมหรือเปล่า
กราบว่าจริงๆเถอะครับผมมาแบก rank ผมหน่อย
แดง
ว่าเกมนี้เราจะ ต้องทำยังไงอืมไม่เชื่อร้องโฟกัสกับเกมออกของให้เป็นเลยครับผมวัยรุ่น <laughs> โอ้ยเพื่อนเราเสีย first blood ไปครับผมเกินไปเกินไป เกินไปนะเกินไปนะเพื่อนเรา โอ้ย ไอเชี่ยเพิ่งบอกไปไม่แหลกแต่มันแต่มันก็ทรงกระตุกกระตุกว่ะคนดูไอเชี่ยธนาครนี่เล่นกระตุกอย่างเงี้ยนี่คือไม่ได้นะเว้ย เฮ้ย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 พอมาเล่นอันนี้แบบนิดอันนี้จัดเลยไม่ได้นะเพื่อน เอาได้นะเอาได้นะ เอาจริงเอาได้นะอุ้ยเชี่ยไม่ได้แล้วว่ะทำไมมันแรงจังวะ โอ้โหตีก็ไม่เข้าครับไปรุ่น คือเราตีไม่เข้าเลย
An ally has been defeated.
ตีไม่เข้าจริงๆว่ะ เอามังกรแล้วกันนะผมเอาได้ไหมว่ามังกร เพราะไอ้เชี่ยมันมาว่ะคนดู ปั๊บไม่ได้แดกค่อยหรอกนี่ไงมาเลยมาเลยใจเบ้าใจเบ้าใจเบ้าเจอเพื่อนค่อยหน่อยเจอเพื่อนค่อยหน่อยตอนนี้เราได้มาหนึ่งคิวแล้วครับผมเกมนี้เกมนี้ผมว่าไม่รู้ว่าจะจบเร็วได้ไหมนะฮะผมเดี๋ยวแบบเกมมันยืดเยื้อเกินไปนะฮะผมแบบเผื่อโทรศัพท์เรากระตุกอีกอะไรเงี้ยนะฮะผมเฮ้ยมีคนเอามังกร อุ้ย Tulen เราโหดมาก ใส่มันเลยเพื่อน ปาดแตกหนึ่งเกินไปป่ะ เชื่อตามไม่ได้ว่ะคุณดูป้อมยิงแรงเกินไม่เป็นไรเอานี้แล้วกันนะครับผมเรา อุ้ย Tulen ผมเอาเกิน Tulen ผมหก หกหกศูนย์ เกินไปว่ะ Tulen เอามังกรแล้วกันนะครับเรา ไอ้เชี่ย คือเกมนี้ชนะใส่ได้นะครับผมจะมี Tulen เราแบกนะครับผมเกมนี้เกมนี้มี Tulen แบก คือแบบโคตรเวอร์ Tulen เล่นไงขนาดนั้นวะ กิจไงปะนี่อืม ระดับ pro player แล้วด้วยเนี่ย เอาจริงๆคือ Tulen เราโหดมากก็จริงครับผมแต่เพื่อนเราแจกอย่างเงี้ยคือก็ไม่ไหวนะเอาจริงๆคือเพื่อนเราแจกมากดูสกอร์ดิแต่ละคนนะผม Tulen ต้องแบกหนักๆแน่ๆเลยครับผมเกมนี้ รวมถึงผมด้วย แบกผมนะ Tulen <laughs> ป้อมกลางโดนโอ้โห ไม่ได้จริงว่ะ
Your tower has been destroyed.
บาดข้างหลัง แตกหนึ่ง ใช่ไหมแตก ไอ้โอ้โห หลบไม่พ้น หลบไม่พ้นจากขีปนาวุธของโจ๊กเกอร์เมื่อกี้นี้ แต่เราได้กิลเดอร์มาเมื่อกี้นี่แบบโอ้โหเกือบได้แล้ว จะตีมาทำไมวะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้ไหมวะไม่ได้แล้ววะจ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 ะตุยจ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 ะตุย ไอ้เหี้ยมันยังจะมาผมอีกเหรอ ไม่เห็น map เลยเมื่อกี้นี่ไม่ได้เช็ค map แม่ มันเอาผมจริง คือมันเอาผมจริง จังหวะนี้เจอเพื่อนผมหน่อยเจอเพื่อนผมหน่อยโอ้โห แตกนั่นนั่นไปตามไปเอ ยังเรียบร้อยโอเค
An enemy has been defeated.
เรามังกรก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้เรานะฮะ คือต้องหาตังค์ให้เยอะที่สุดนะตอนนี้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอเค จะมังกร ชิปบนขึ้นว่ะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ชิปบนมาใช้ชิปบนก่อน
ฆ่าได้ กากเนี่ย คุณมาเขาฆ่าได้แล้วอ่ะ
เว้ย Tulen เป็นผู้หญิงด้วยเกินไป
สีม่วงสิครับ
ผู้หญิงแบกนะครับอย่างเงี้ยเกินไปว่ะ Tulen เป็นผู้หญิงนะเมื่อกี้ได้เห็นได้ยินเสียงเขาเปิดไมค์ใช่ไหมวะ
Your team has destroyed a tower.
เอาป้อมไปแล้วกันนะครับเรา เราไม่ได้คิวเราเอาป้อมดีกว่า
An enemy has been defeated.
อืมอืม โอเค
Your team has destroyed a tower. Double kill.
ดูดูดูว้าย Tulen ผม
Has been defeated.
เจ็บสองว้าวเกินไปเกินไป Tulen ผมเอาเกินเยี่ย
Ally has been defeated.
จังหวะนี้เราจะไม่ทำให้ Tulen เสียฟรีครับผมเราจะเอาป้อมให้ Tulen
Your team has destroyed a tower.
โอ้ชิมันแรงจังวะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
แรงมากเลย ตอนนี้เราหาตังค์ครับผมคือเราเกมจบที่ป้อมโทษทีมาวัยรุ่น อืมนาคอสเน้นป้อมครับผมไม่เน้นคิว ไม่เน้นอะไรเน้นป้อมอย่างเดียว ดู Tulen ดิเก้าหนึ่งอ่ะเก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะเกินไปป่ะวัยรุ่น
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เป็นหนึ่งนะเพื่อนมานาหมดว่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มังกรก็ได้นะเอาจริงๆตอนตอนตอนนี้มันอยู่ล่างหมดแล้ว แต่เพื่อนเราไม่เอาว่ะเพื่อนเราจะไปเอาเข้าไฟว่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Dark Slayer ใกล้ตายแล้ว
เชีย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  แปด
An enemy has been defeated.
โจมตี
An enemy has been defeated.
จะไปไหนคลิปน้อย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
คลิปน้อยจะไปไหนมันเอามังกรปะวะ โอเคยังนะยังไม่เอามังกรนี้มันยังโอเค สวย ปอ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 แตกหนึ่งโอเค
Enemy.
ปาดไปกูโดนว่ะ ปาดไม่ทันไม่ใช่ได้หรอก จังหวะนี้ หลบปาด อ้าโดนโดนโดนจ็อกเกอร์อีกแล้ว เกินไปว่ะ โอ้ยเพื่อนเรากำลังบวกจังหวะนี้คือเราต้องแกมจริงอุ้ยทุเรศผมแตกเกินไปว่ะเราเราเราไปเราเราน่าจะได้หมดนะครับตรงนี้
Ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
Enemy double kill.
นั่นแน่รออะไรมึงรออะไร มึงรออะไรจังหวะนี้เร็วเหนือเหนือแสง แปะนี่แน่ เกินไปเจอกันหน่อยจะมาล่องตรงล่อตาข้าไม่ได้นะอุ้ยโคตรแรงเลยเหี้ย แรงจัด โจ๊กเกอร์อุ้ยเชี่ยเพื่อนแวนเราแตก
Ally has been defeated.
เดินไม่ได้เน็ตไม่ดี พี่ก็ต้องเจอกันหน่อยแล้วล่ะว่า เดินไม่ได้เน็ตไม่ดี เฮียเขาบอกเขาเน็ตไม่ดีผมฆ่าเน็ตคนไม่ดีหรอเนี่ยโอ้ขอโทษนะเพื่อน ที่เราฆ่านายเกินไปขอโทษขอโทษ คิวเราจะแตก แตกวะ
Defeated an enemy.
โทษมาจังหวะนี้ล้วงได้ ยกหนึ่งแตกอีกหนึ่งวะ
Double kill.
นี่เก็บสี่แล้วครับผมตอนนี้แตกสี่ทีมัน
Has been defeated.
จังหวะนี้มีคนอยู่บน
Enemy has been defeated.
ขอเคลียร์แล้วครับผมเพราะว่าเราเร็วไปเคลียร์ก่อนแล้วกันสลบ
Your tower has been destroyed.
ยังดีกว่านะครับผมเดี๋ยวขอเราเฮ้ยมันจะกลับบ้านแล้วนะไม่ใช่นั่นนะอยู่ในปุ่มนี่แหละ เฮ้ยมันไม่ทันโอ้มันไม่ทันไม่ทันเลยว่ะมันกลับบ้านไป แล้ว
Team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เรียบร้อยครับผมเกมจบ over สุดยอดคลิปนี้นาคอสตัวฟรี Tulen แบก rank เย้ชื่อคลิป โอ้โห Tulen ก็ เอ็ม วี พี ตามตามเคยครับผม Tulen โหดจ้าเกินไปว่า โอ้โหผมอันดับโหลยเลยครับผมวัยรุ่นผมบอกแล้วผมเป็นตัวฟรีอืมก็โอเคแล้วกันนะครับผมคนดูครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไปที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาแบก rank ผมก็มาแบก rank ผมได้นะครับผมผมต้องการคนแบกมากๆเพราะว่าผมเล่นไก่ครับผมเจอกันที่เพจทุกวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ